ที่ข่าวที่ชื่นมื่นกันบ้างนะครับ
ครับ
งานแต่งงานร้อยล้าน มงคลสมรสร้อยล้าน
อืมร้อยล้านเลยเหรอ
ร้อยล้าน
ไม่ใช่เขาทรายนะไม่ใช่เขาทรายนะ
ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นเขาจบไปแล้วอันนั้นเขาสองล้าน
จบแล้ว
สองล้านเคลียร์จบแล้ว <laughs> ยอมหย่า แต่ว่างานของคุณตั๊ก บงกชกับคุณบุญชัยเบญจรงคกุล
เออ โอ้โห
จัดที่โรงแรมหรูเลยนะครับแมนดารินโอเรียนเต็ลเนี่ยนะครับก็ ยกขบวนขันหมากกันไปตั้งแต่เก้าโมงเช้านะฮะ เก้านาฬิกาสิบห้านาที แล้วก็พอขบวนขันหมากเข้ามาสู่ในงานเนี่ยผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวก็นำสินสอดมาวางให้กับผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวได้ตรวจสอบนะฮะแล้วก็เข้าสู่พิธีรดน้ำสังนะครับ สินสอดเนี่ยนะฮะ ที่นำมาแต่ง คุณตั๊กครั้งนี้เนี่ยคุณบุญชัยบอกบอกว่าเซ็นเช็คเงินสดหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้โหแม่เจ้าโว้ย
นะฮะ ยังไม่จบ
ฮะ
มีแหวนเพชรหนึ่งกะรัตแกะสลักรูปดอกบัว
โอ้โห
นี่
อืม
รูปดอกบัวก็ตรงกับชื่อบงกช
นี่นี่ อ๋อ
อ่า หนึ่งร้อยล้านก็จบแล้ว
อืม อืม
เช็คเงินสดอะ
อืม
ไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้แล้ว
จงไม่ได้รักกันเพราะตรงนั้น
ฮะ
ใช่ไหมเออ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ต้องมีแบบ
ฮะ
ทองหรือว่ามีเงินสดอะไรมาวางไงแหม
อ๋อ เออเออ
อืม
นี่
เดี๋ยวนี้ก็เอาแบบเซ็นเช็คใบหนึ่งจบเลย
อืมอืม
นี่
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมมีมีเสียงไหม
มีฮะมีฮะเดี๋ยวลองฟังดูครับ
อ่าลองฟังดูนะฮะ
หลับหลับได้ครับหลับสบายครับก็มีความตื่นเต้น เกรงว่างานวันนี้จะรับรองทุกคน ไม่ได้มีความสะดวกสบายโดยทั่วหน้านะครับเฉพาะโดยเฉพาะสื่อมวลชนแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าสถานที่นี่มันเล็กแต่ว่ามันก็เป็นแบบไทยๆดีเราเราก็อยากจะมาใช้ที่นี่เป็นที่จัดงานครับ ครับหนึ่งร้อยล้านบาท
ร้อยล้านนะคะ
ครับ
แล้วที่ดินนะคะ อื่นๆไหมคะที่ดินหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวเราก็สร้างกันไปนะครับข้างหน้า ผมเพราะเรายังมีเส้นทางยาวไกลนะครับ สร้างครอบครัวสร้างฐานะ
ไม่ได้แต่งเอาเงินนะคะ แต่งเพื่ออยู่ด้วยกัน วันนี้ไม่แพ้ค่ะ วันนี้แบบว่า เอ่อปกติจะเป็นจะแบบว่ามีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้แบบว่าราบรื่นลูกไม่แบบ ไม่ไม่ไม่งอแงเลย
อาการอาการแพ้ปกติเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีมีอาเจียนบ้างค่ะ แล้วก็เอ่อเวลานั่งรถก็จะ คลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
อยากทานอะไรเป็นพิเศษ
ชอบทานน้ำน้ำส้มกับน้ำมะนาวน้ำผึ้ง
เออดอกไม้เป็นยังไง
ชอบเห็นสวยดีค่ะ <laughs> ก็เลยอยากกิน
พี่ใหญ่
คำมั่นสัญญา
นั่นเนี่ยวันต่อวันนะครับ
ตักให้เขาสัญญาทุกวันนะคะ สัญญาทุกเรื่องเนาะเวลาเวลาแบบว่า สงสัยเรื่องไหนก็สัญญาสิอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่ใหญ่ให้พี่ใหญ่พูดถึงวันวันนี้ความรู้สึกในวันนี้อยากบอกอะไรกับความอิ่มเอมในวันนี้ครับพี่ใหญ่ครับ
ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผม รู้สึกชีวิตเติมเต็มนะครับ ครับแล้วก็มีทายาทกำลังมาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มีสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีใจครับผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือ หลายๆสิบปีนะครับ ทุกท่านก็มานะครับเพื่อนๆที่เรียนที่เมืองนอกด้วยกันก็มา เพื่อนที่เรียนที่เมืองไทยด้วยกันก็มาก็ เพื่อนของน้องเขาก็มาญาติคุณ น้องตั๊กก็มาญาติผมก็มามันเป็นความรู้สึกที่ดีใจครับ ดีใจ
น้องตั๊กเติมเต็มส่วนไหนชีวิตของพี่ใหญ่ครับ ทำให้เป็นอะไร
เต็มเต็มทุกอย่าง
ก็ดีใจอะลูกความรู้สึกวันนี้รู้สึกว่าดีใจมากกว่า รู้สึกว่าดีใจอะมันมันบอกความดีใจเนี่ยมันบอกไม่ถูกว่าทำไมถึงดีใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็รู้สึกว่า พ้นอกเราที่เราไม่ต้องมานั่งเครียดกับเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าก็ให้พรเขาว่าเออแต่งงานไปแล้วก็จงซื่อสัตย์กับสามีแล้วก็ ให้รักกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วอะไร
ทางศรีบุญชัยนะคะคุณแม่ได้บอกอะไรฝากฝังอะไรท่านบ้างไหมคะ
ก็ฝากกับคุณบุญชัยว่าฝากน้องด้วยแล้วกันช่วยดูแลแทนแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรเป็นห่วงตั๊ก
ตอนนี้ ถ้าถามแม่เมื่อก่อนนะแม่เป็นห่วงน้องนะ แต่เดี๋ยวนี้แม่ไม่เป็นห่วงแล้วจ้ะไม่ไม่เป็นห่วงอะไรเลยทุกวันนี้จ้ะ
เพราะว่าเขาเจอกับคนที่ดี
จ้ะ เขาก็เจอในสิ่งที่ดีๆคืออยู่ด้วยกันได้สัมผัสความ ที่คุณบุญชัยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ เป็นคนที่ใจเย็นกับตั๊กอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็รู้สึกว่า ดีอ่ะรู้สึกดี
นี่
นี่ฮะ
วันนี้คุณตั๊กก็ท้องได้สามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว
ครับ
เกือบจะรู้เพศแล้วด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
บอกว่าน่าจะเป็นเพศชาย
เอาละฮะน่าจะเป็นเพศชายนะฮะ ฉะนั้นวันนี้เจ้าสาวก็เลยดูแบบดูแบบตัวใหญ่นิดนึงนะฮะใช่อวบอิ่มมีความสุขด้วยแล้วก็โชคดีที่วันนี้ อย่างที่คุณตั๊กบอกไม่มีอาการแพ้ท้องด้วย
ครับ
นะครับงานก็ราบรื่นมากมีความสุขมากนะฮะจากนี้ไปแฟนๆของคุณตั๊กแฟนภาพยนตร์นะครับก็คงจะต้องรอเพราะเธอมีโอกาสจะกลับมาในวงการอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ในสองปีนี้ไม่เห็นเธอในจอภาพยนตร์แน่
ใช่ครับ
เพราะเธอก็เดี๋ยวคลอดลูกแล้วก็จะให้นมลูกแล้วก็จะไปฮันนีมูนที่ฮาวายนะฮะฉะนั้นคุณคุณธีระที่ชื่นชอบ คุณตั๊กเป็นพิเศษรอสองปีรอไหวนะ
รอไหวรอ
สองปีนะฮะรอสองปีเธอบอกว่าเธอก็มีโอกาสจะกลับมาเข้าวงการอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ใครที่คิดถึงคุณตั๊กคิดถึง อย่างนู้นคิดถึงอย่างนี้ก็ รอหน่อย
หรือไม่ก็เปิดผลงานเก่าๆดูไปก่อน
ใช่
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ไปดูบางระจันไปดูขุนแผนอะไรอย่างเงี้ย หมดเวลานะครับวันนี้เราลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ